โอ้
สกายเอ้ยคือใครอ่ะ มันมีกระโปรงอีกอ่ะใช่ป่ะ กระโปรงสั้นมีสองตัว
นี่
ไม่เอามาใส่ ตัดได้เลยนะตัดเลยกลางเลยรีบ
สิบห้านาทีนะ
อ้าย ห้านาทีรีวิวทันที่ไหน
สิบห้าสิบห้า
โอ้โหสวยมากครับนี่ นี่นะจ๊ะ ไป
ไหมพรมแฟชั่น เอส เอส ค่ะลูกค้าแขนสั้น
อืมสีตกมาก็สวยเลยไม่ใช่สีตก
ใครอยากดูไหมพรมแขนสั้นนะครับลูกค้า
ตกมา
หล่นผ้าหล่นลงมา
รีวิวให้แล้วนะ
ผมรู้เลยพี่ชอบเลย
ไหมพรมแขนสั้น อุ้ย แม่ใส่ดิใส่หุ่นดิ
พี่เปรี้ยว
ลูกค้าโทรเข้ามา
พี่เปรี้ยว
หนูตัดไปฮะ คุณเปรี้ยวเหรอ โทรเข้าเครื่องนี้ใช่ไหมคุณเปรี้ยวใช่ไหม
แขวนวะพี่ แขวนนะใส่หุ้นปะสวยมาก
ไหมพรมแขนสั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ
นี่สีเขียวสวยมากอยากสีใคร
หนูหนูไปไวนิดนึงนะคะดีมีสายเข้าเยอะเลยลูกค้าจะเหมา เดี๋ยวจะขึ้นของ
ขอรีวิวก่อนนะครับลูกค้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรกลับนะครับ
ไม่นานะฮะผมก็วานาเปล่า ไม่นานะฮะ
ลูกค้าจ๋า ไหมพรมแขนสั้นตัวนี้งานญี่ปุ่นใครชอบสไตล์มินิมอลนะ ตัวรีวิว
มาเลย
สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อยบาทนะลูกค้าน่ารักมาก
แควนแควนพี่ไม่ใช่แควน มีเยอะ
จะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะแม่นะ
รีบ
มีเวลา สิบห้า นาที
ทำยังไงได้ฮะสิบห้านาที
ใส่อะไรดีวะ น่ารัก
โยนไปครึ่งๆเลย พี่ดู
เลย โอ้ใส่ยังไงอะใส่ซ้อนนะสองตัวเลยไหมแม่ อ๋อนี่สีดำกับสีดำใส่มองไม่เห็น
อันนี้มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
ใช่
ลมเสีย
อายเลย
<laughs> เห็นแค่มีแขนเพิ่มมา
มาได้ไง
น่ารักเนอะแม่เนาะ ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้น้องเป็นญี่ปุ่นนะ แขนสั้นเป็นญี่ปุ่นนะ ไปเอาไว้นิดนึง ใครอยากได้แม่จ๋าเอาเลย น่ารักมากๆ น้องญี่ปุ่นน่ารักมากๆค่ะ
แม่จ๋าช่วยหน่อย
แม่จ๋าแม่จ๋าไม่ว่างอยู่ตอนนี้
เฮ้ยสวยมากดู
แม่จ๋าเคลียร์แชทลูกค้า แขนสั้นดูดิหวานเจี๊ยบเออ
นี่วัยรุ่นเขาชอบใส่อย่างเงี้ย
มันต้องอย่างนี้สิ แม่เจ้า
นี่แม่เจ้ากล้วยทอดมันนี่แปดเด้งนี่
ค่ะ น่ารักเนาะดูดิ ใส่ยังไงวะ เหมือนแบบพวกสะพายแร่งที่แบบออกรบสมัยก่อน
อุ้ยสีเขียว
อุตส่าห์จะรีบแล้วนะ เอ้า นี่หุ่นจะเต็มแล้วลูกค้า จะเปิดไม่กี่ตัวเอง แขนสั้นเด้อ
อืม
น้องเป็นแขนสั้นนะคะ ลูกค้า
ครับ
ใครอยากได้ลูกค้าขางานสไตล์วัยรุ่น
นี่สวยมากนะเนี่ยขอบขอบอย่างนี้น่ารักมาก
ไม่ติดกระดุมแล้วนะ รีบนิดนึง แต่น่ารักมาก
เยอะนะลูกค้าเยอะมาก
เยอะมากลูกค้าขากระสอบหนึ่งเยอะมากๆ
สองร้อยกว่า
เห็นไหมคะ ไหมพรมแขนสั้นนะคะลูกค้าป้ายญี่ปุ่น
นี่ สวยมากเลย วัยรุ่นเขาชอบใส่
เปิด ทันปะวะเนี่ย
หันใจเย็นใจเย็น
น่ารักมากๆ แขนสั้นนี้ใส่อวบได้ไหมได้ อวบกลางใส่อวบกลาง
โอ้โหดูดิสวยมาก
ใส่ไม่ได้ก็ใส่แขวนเลยลูกค้าน่ารัก
กระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย กระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ น้องเป็นกระสอบญี่ปุ่นป้ายวิวใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
จียู
ลูกค้า
นี่จียูมาแล้ว
น้องสไตล์แบบ หวานๆ สไตล์มินิมอล น่ารักน่ารักนะคะ มีความอายิโนโมโตะ มีความโตเกียว
นี่ดูดิสวยมาก
ป้ายอะไรคะ
ป้ายวิวจากพี่จ๋าป้ายวิวเลย
นี่ป้ายนี่เลยจ้า
ป้ายตรงข้างหลังเลยนะครับลูกค้า
อ่าหนูจะแปะไว้ทางด้านหลังนะคะ ป้ายวิวใครชอบงานไหนก็แคปไว้ได้เลยนะคะ
อ่านี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีอ่านี่แคปได้เลยครับ
งานป้ายวิวจะมี
งานญี่ปุ่นนะ
ใช่ เป็นญี่ปุ่น
สวยมาก
เขาจะมีป้ายสองอันนะคะ หัวกับหน้ากระสอบนะคะลูกค้า
สวยค่ะ
สวยใช่แม่ เอาไหม
นี่ดูดิ
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย ติดกระดุมอันนึงนะ สองอันก็ได้ จะได้เห็นทรงเนาะ หวานมาก หวานเจี๊ยบ
อันนี้ใส่ยังไงเอ่ย ฮัลโหล
ใส่อย่างนั้นแหละ
นี่
ลูกค้าสีดำสวยชัวร์
อ๋อนี่ดูสวยมาก
สองตัวแล้วนะ
สวยนะ
น่ารักมาก ใช่ ตะข่ายก็มีลูกค้านี่
แหวก
ตะข่ายอย่างเงี้ยใส่กับทะเลสวยๆค่ะ นี่ดูเอ้า นี่ของ เอช แอนด์เอ็ม
โอ้
มั้ง
สวยมากตัวนี้
ลูกค้า มันหอมจังวะ ญี่ปุ่นจะเขาเหมือนกับแบบเขาเป็นคนกลิ่นตัว เนี่ยดมรู้เลยว่าเป็นผ้าญี่ปุ่นเนี่ยสงกรานต์มันต้องกลิ่นนี้ตลอด เป็นญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่หอมมากอุ้ยใส่หุ่นได้นะพี่น่ารักมาก
น่ารัก นี่ลูกค้านี่ นะ น้องเป็นแขนสั้นนะคะ มีแขนแล้วไม่มีแขนใส่เดี่ยวก็มีด้วยนะแม่นะ
นี่ดูดิใส่หุ่นสวยเลย
เดี๋ยวหุ่นดูนะ
อันนี้เอาดิใส่เนี่ย
แขวนปะ แม่เดี๋ยวหนูจะไปไวนิดนึงแล้วนะ
มีเยอะพี่ไม่จะพี่ครับ
เอาใส่เดี่ยวว่า
มีเยอะใจเย็น กลับไปเก็ตยังสวยเลยไปก่อน
ตัวนี้ปักหน้าอกนะ หนูจะไปไวนิดนึงนะคะ
ไม่เล็งอ่ะ
เร่งจริง นี่ลูกค้านี่ ห้านาทีต้องเสร็จนี่จียู
อย่าเพิ่งหลับนะอย่าเพิ่งหลับนะแม่
ลูกค้า จี ยู Uniqlo น้องมีปนอยู่แล้วนะคะ จี ยู Uniqlo น้องมีปนนะ
แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะลืมดูแบรนด์ให้ใจเย็นๆเนี่ย สวยมากแขนยาวก็มีเอ๊ะ
ใส่เดี่ยวอย่างเงี้ยน่ารัก ใส่เดี่ยวตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
แขนยาวไม่มีดีกว่าอันนี้แฟนให้
แขนยาวไม่มีน้องเป็นแขนสั้น
เนี่ย จี ยู
จี ยู Uniqlo มาดิสู้
นี่
นี่ จี ยู เหมือนกันมา
นี่
ได้สู้
ควักควักมา
มานขาวมานดำลูกค้าขา
อืม ใส่คุณสวยมากไอ้ใส่
นะ Uniqlo นี่ค่ะ งานญี่ปุ่นก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตะมุตะมิ
มีกี่ตัวคะ
สีดำไอ้สีแดงสีดำมองไงว่าสีดำ
ประมาณ ลืมแม่ สองร้อยกว่าตัวจำไม่ได้
นี่สวยมากเลย
ตัวไหมพรมแขนสั้นมีกี่ตัว
สองร้อยกว่า
จำไม่ได้นะ แม่หนูจำไม่ได้เดี๋ยวหนูแจ้งหน้าเพจอีกทีได้ไหมหนูลืมจำนวน
สองร้อย ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
หนูลืมจำนวน
อู้สวยมากพี่ดูดิ
เนี่ยลูกค้าน่ารักมากๆงานญี่ปุ่นป้ายวิวน่ารักมากๆ
สวยมาก เป็นอะไรที่ชอบดำดำ
นี่ลูกค้าดู เออ มันตะมุ ตะนี้นี่นี่ตรงนี้หรูหราไฮโซหมาเห่า
อืม
เต็ม เปลี่ยน
สวยทั้งนั้นเลยดูค้าดูดิ
เอา
ไม่นานนะเขาบอกว่านาไม่นะไม่นาเลย
Uniqlo เหรอ
อืม
อะไรเนี่ยป้ายป้ายเป็นพวงเลย
เหมือน Uniqlo เลย
อืม เหมือน Uniqlo เลย American Aholic ค่ะ คนตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ได้ เห็นไหมค่ะไซส์ปกตินะแม่นะ เห็นไหม
ป้ายห้อยก็มี
แขนสั้นนะพี่นะ น้องเป็นไหมพรมแขนสั้นนะ ย้ำกันอีกที
เรื่องที่ โอ้สวยมากด้วยดิ
น่ารักใส่หุ่นได้ไหมน้องมันจะเก็บไว้นี่ไงเนี่ย
ใส่ใส่หุ่น
ให้พี่โต้งส่งไปในนู้นแล้ว ส่งไปในห้องแล้ว
หุ่นไหนได้ไหม
หุ่นเลย
เดี๋ยวซ้ำใช่ไหม
จะใส่แล้วตอนนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลย มันสวยเยอะไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ดูดิ
เออ น่ารักพี่จ๋า ขโมยแล้วหนึ่งตัว น่ารักเนาะ
ใส่ก่อนใส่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 แล้วก็บิด
ใส่อันไหนได้บ้างวะ ไม่มีตัวไหนใส่ได้เลย
จียูไม่แล้วนี่จียูอีกแล้ว
หุ่นเต็มเหรอ โอ้ย น่ารัก ลูกค้า
โอ้ยนี่ก็สวย
กั๊กเนาะ กั๊กไหมพรม สายเดี่ยวไหมพรม ไหมพรมแขนสั้นแฟชั่นนะลูกค้ามีทุกอย่างทำถึงมากงานญี่ปุ่น มันน่ารัก
ลุงน้อง
แอบใส่ก่อนเลย
มัวใส่หุ่นไหม <laughs> ไม่ทัน
มัวแต่ใส่หุ่นแขวนไม่ทันแล้วพี่จ๋า ใครรับบอกได้เลยนะ สองพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับตัวรีวิว
โอ้โหสวยมากพี่ดูดิ
สายเดี่ยวทรงขอบมีหมด น่ารักไอ้ตัวนี้โชว์ไปแล้วนี่
ไหนเมื่อกี้เอาเมื่อกี้
หรือว่าเหมือนกันวะ คล้ายๆกัน น่ารักมาก ทำคอปกขา
แล้วตัวนี้
แขวนยากไปก่อน
เนี่ย เป็นอะไรที่สวยมาก
ไหมพรมแขนสั้นแยกไว้เลยนะ เผื่อเอาไปขายรีวิวได้
นี่วัยรุ่นนี่
ลูกค้าดูสิ เปลี่ยนได้ไหมแปะเอ้ย
แปะตายไหม
ไม่ต้องเลือกแขวนเลยเนี่ยแขวนได้ทุก
ตาย
แปะเออ
ตัว
แปะตาย
แปะเอ้ย
บอส ช่วยไปหน่อย
เออพี่บอสอะเอิร์ธจ้าลูกค้า เอิร์ธ
มันไม่ทันแล้ว
เอิร์ธน้องม่วง
เอาละ
กระสอบเท่าไหร่คะ
กระสอบละสองพันเก้าร้อยลูกค้าตัวรีวิว
สองพันเก้าสองพันเออสองพันเก้า
สองพันเจ็ดร้อย
ดูดิ
นะ ตัวรีวิวว่างได้หนึ่งคนนะคะลูกค้า
น่ารักมาก
ตัวรีวิวได้แค่คนเดียวพอลูกค้าแขนหักน่ารักมาก
เนี่ยเนี่ย เปลี่ยน
แขนไปทรง ดูยากจังเลยอ่ะ แต่ว่าน่ารักมากๆเลยดูสิ
ดูดิ
น่ารัก น่ารักมากๆลูกค้าน่ารักมาก
ดูแบรนด์ แบรนด์อะไรไม่รู้แต่สวยมากนี่น่ารักตะหมดตะไม่
น่ารักอ่ะ เออ ถึงว่าทำไมขายดีลูกค้าหนูเห็นช่วงนี้ออกดีมากเลยนะที่ร้านหนูอะไหมพรมแขนสั้น
ออกดีมากนี่ล็อตใหม่นะคะล็อตเก่าหมดแล้ว
หนูก็ว่า อ๋อ ทำไมขายดีจังวะ ตัวสวยจริง สมคำล่ำ
แล้วลูกค้าเวลามาเอาไม่พูดเลยนะ
สมคำล่ำจริงๆลูกค้าจ๋า ใช่ ลูกค้าไม่บอกเลยอะ
เงียบ
ลูกค้าแบบ เอา เอาสามลูก เอาสองลูก
ของดีแล้วถูกมีที่นี่ที่เดียว
นี่บอกได้เหรอพี่จี้ พูดได้ใช่ไหม
ได้เหรอ ได้ได้ดินี่สวยมาก
ได้ด้วยใช่ปะ บ่นจังเลยอ่ะ
ยังไงก็ไม่ต้องแควน
บ่นอะไร
หรือว่าแควนไม่ได้
ใส่ไม่ได้ เร่งมือให้หน่อยนะ ส่ง ค้าใส่ไงวะ ลูกค้าบางทีเขาก็ทำงงๆนะสไตล์เขาอะ
Uniqlo สวยมากดูดิ นี่ Uniqlo
ไม่ลูกแม่ไม่ต้องห่วงนะเขามีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยเห็นไหมไอ้แบบแบบนี้เนี่ยมีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วยนะ
สีดำ ไหนอ่ะ นี่ไงพี่เจอแล้ว
ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแบบเล็กอย่างเดียวนะคะ
เจ็ดนาที
นี่สวยมาก เอาไป
จี ยู Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยแม่ดูเอาเลย
บิกินี่มีแบ่งโกยไหมคะ
ลุ้นเอา ไม่มีแบ่งโกยค่ะพี่หนูขายยกลูกอย่างเดียวนะคะ
ยกลูกอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีแบ่งโกยเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูย้ายพี่ได้หัวไปเต็มๆได้หัวผ้าไปเต็มๆแล้วการยกลูกถูกกว่าแบ่งโกย
ใช่ นี่สวยมาก
อย่าแบ่งโกยเลย
สีดำ
เรามีความเสี่ยงที่เราจะได้หัวไม่ครบ
แค่สองพันเก้าครับผมไม่แพงฮะ
ไม่ใช่เราเรากลัวแบ่งแล้วมันแบบได้ไม่ได้หัวไม่เท่ากัน
อ่า
เราก็เลยไม่แบ่งดีกว่าลูกค้าไปเถอะ
เดี๋ยว มาโดนบุรีอีกทีหลัง
สบายใจกว่า
นี่โปโลเดทสวยมากเอ๊ะ
ลูกค้าเอาไปคัดขายทำกำไรเอานะ
โปโลถูกแล้ว
โปโลโปโลน่ารักมากลูกค้าดูความความญี่ปุ่นนะเนี่ย
โปโลเดทเฉย อันนี้อันนี้
ความญี่ปุ่นเขา
เพราะ
ทำถึงนะ จี ยู ค่ะเนี่ยเห็นป่ะ <coughs> มีไซส์ เอ็กซ์ แอล ให้เล่นไม่ได้ให้เลยให้ดูไซส์
อะไรวะใส่บุญ
เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ จี ยู
อุ้ยพี่ดู นี่แปน
น่ารัก เอชแอนด์
เอส เอ็น เอ็ม
เอ็ม จี ยู ค่ะ
ไม่มีแล้วล่ะ
หุ่นเต็มแล้วอะอยากอยากโชว์ทุกตัวเลยอะคือบางตัวแม่มันต้องใส่หุ่นเนาะมันถึงจะเห็นทรง
ดูดู เอส เอ็น เอ็มอีกแล้ว
ทำไมอะใส่เดี่ยวเขาหากันนะแม่เนาะ
ไม่
แขวน
เอส เอ็น เอ็ม ไง
อ๋อเอช
สวยมาก
แอนด์ เอ็ม นี่กลับตะเข็บนะ สวย ไม่กลับด้วยขี้เกียจลูกค้ารีบ
นี่ดูดิ ลายแบบสวยมาก
รีบด้วย รีบจริง
ไม่แขวน
เอ้า
เยอะมีเยอะ
เต็มราวลูกค้า
เดี๋ยวดิ
บอกเลยว่าเต็มราว งานเขาน่ารักค่ะ
โยนไปโยนมาไม่ได้แขวนนะ
ญี่ปุ่นอ่ะจะไม่ค่อยได้สีฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะลูกค้ามันจะสีประมาณนี้
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
นี่สวยมาก
ค่าส่งโดยประมาณสองร้อยค่ะพี่
ขึ้นสอง
ค่าส่งประมาณสองร้อยนะ ลูกค้ามารับได้นะคะ ส่งด่วนได้เลย
สวยมากดูดิ
ภายในวันส่งด่วนได้เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆเนาะกรุงเทพและปริมณฑลเราสามารถส่งด่วนให้พี่ได้นะคะ
นี่ น้องพี่
หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราตัดยอดส่งทุกวันนะพรุ่งนี้มีรายการลงใหม่จ๋า
ห้านาที
จียู
เหลือห้านาทีนะคะ
เหลือให้ห้านาทีหมดเวลาเหรอ
จียูสวยมาก
งงไปหมดแล้ว
บอสไปช่วยพี่เปิ้ลโชว์ข้างหลัง
เครียดเลยห้านาทีทำไงดีอ่ะก็มันสวยไปหมดเลยอ่ะ
เอาแม่นี่เลย แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
หืม แม่ไปแล้วเหรอ
แม่ไปแล้ว นอน
โอ้ยแม่ไม่น่าเลยจริง
ซาร่า ซาร่าจียูยูนิโคแบรนด์ประมาณนี้สำหรับป้ายวิวนะคะ
ไม่มีคนทะเลาะกันแล้วมีคน โอ้
ซาร่า จี ยู Uniqlo เนาะ เอิร์ธ
เฮ้ยใส่ยังไงวะ
นิโกแม่ลุ้นอ้าว
เออใส่อย่างนี้สวยมากดู
จี ยู เนี่ยลูกโสภาน่ารักมากเลย เดี๋ยวยังไงเผื่อคัดไปถ่ายรูปได้นะ แยกให้พี่ด้วย
เฟื่อเฟื่อเฟื่อ สวยๆผมโยนไปหมดแล้ว
ลูกค้า
สวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนเดี๋ยวพี่มาแยก
เลือกโชว์ไม่ถูก สวย
คือตอน
Uniqlo
ทั้งนั้น
นี้มันน่ารักไปหมด แล้วคือเราอะอยากจะ
เล็งมือด้วย
เออ น่ารักมาก
Uniqlo อ่าไม่ใช่
มันบูลลี่อยู่อ่ะยูโคยูโคอยู่ข้างหลัง
อุ้ยโสภา
เฮ้ยบุรีเหรอ
มันบูลลี่เว้ย วันนี้เจ็บมือด้วยนะ
เฮ้ย อันนี้เอิร์ธเอิร์ธ
รอดไปก่อน
อันนี้เอิร์ธ
ลูกค้าน่ารักเนาะ
มาดิเอิร์ธ
เออ
แควนไปเอิร์ธ
อย่าลืมถอดเสื้อคืนลูกค้านะ
คือราคาแม่
อ้าว
ไวหน่อยนะแม่ไวนะนะ
ตัวนั้นน่ะ Uniqlo นี่
เร่งมือหน่อยนะ
นี่น่าจะ Uniqlo
เร่งมือนิดนึงตัวนี้ป้ายห้อยเลยแม่น่ารักมาก
ขี้เกียจควัก
ให้มันรู้กันไปว่า อ๋อของแบรนด์เหรอ น่าจะแบรนด์นะเขาเป็นแบบ ดอทคอม ด้วยล่ะ เขามีเว็บไซต์ของเขานะ เออ แม่เช็คเอาเด้อ เขามีเว็บไซต์ของเขานะ ต้องเช็คเอาตอนนี้มือหนึ่งป้ายห้อย มีเว็บไซต์ให้เช็คด้วย
นี่สวยมาก
น่ารักมาก ญี่ปุ่นลูกค้าความญี่ปุ่นตะมูตะมิอย่างนี้แหละ เออ คล้ายๆตัวที่เองจับเลยนี่ อันนี้ให้ได้
นี่ไงเป็นของผมสีชมพูสีชมพูนี่
ไม่เหมือน เออ ลูกค้าคล้ายๆกันเลยอ่ะ น้องเป็นแบบฉลุฉลุอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลยสีชมพูคนละสี
ฉลุฉลุอ่ะ ญี่ปุ่นเขาชอบใส่ฉลุ เป็นแฟชั่นที่หน้าร้อนก็ใส่ได้นะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขียวมิ้นท์น่ารักมาก
นี่สวยมาก
โอ้ยปีกสวยอ่ะ เอาโยนใส่สิจะทำไร
ไปอ้าวโยนหมดแล้วไอ้บอลไม่
เร็ว เอาเลย
ไม่บอกวะ ยังไงเรายูโฟยูโฟ
โผล่อีกแล้วเหรอ
ยังว่างอยู่นะครับ
กระโบให้เลย ว่างอยู่จ้ะพี่จ๋า หัวใจก็ยังว่าง
อื
แม่
ม
อะไรวะ
เดี๋ยวก็คนเกาหลีเขาหึงหรอก เป็นคนเกาหลีเนี่ย
ไมเคิลเฟน อะไร อะไรอ่ะ
ช่างมัน
ช่างมันตัวเนี้ย
แบรนด์ช่าง
จี ยู ลูกค้า จี ยู น่ารักจังเลยอ่ะ จี ยู เห็นขาวๆอย่างนี้สวยจังเลยเนาะ
บอกอะไรนะ
จียูเนาะ
แบรนด์อะไรแบรนด์ไม่รู้ช่างมันไปก่อน เออจะปัน
แฟนเออเออใช่ มีแต่คนไม่ค่อยเต็มพี่จ๋า
พี่ใช้มั่งพี่เต็มแล้วพี่
เดี๋ยวใส่ เนี่ยลูกค้ามันน่ารักเฮ้ยกั๊กไหมพรมน่ารักมาก
ดับเบิลยู จี อะไร
เหลือกี่นาทีคะพี่โต้ง
นี่สวยมาก
สองค่ะ
ว้าย
ว้าว
สองนาทีแม่หนูจะไวนิดนึงมีคนเอาไหมอยากจะเก็บจังเลยอ่ะ
เก็บเลยไหม สวย
หุ่นไม่มีแล้วนะไม่งั้นจะแขวนให้พี่ดู
ดูดิสวยมากน่ารักมาก
น่ารักมันจะมีไหมพรมแบบว่าแบบถักไปด้วยนะคะอย่างเงี้ย น่ารักมากๆใส่หน้าร้อนได้เลยสบายๆใส่เดี่ยวก็มีนะคะ
ไม่นานนะฮะ บางๆสบายๆ วัยรุ่นเขาชอบใส่อยู่แล้ว
เปลี่ยน
แบรนด์ก็เยอะ
หัวเราะมือเดี๋ยวตก
อ่ะ
มินบอกเพิ่งจะใส่เมื่อกี้
เออ
ใส่เมื่อกี้แกะแล้วอ้าวมาแล้วอ้าวไม่หลับเว้ย
มาแล้วยาวยาวสาวอวบมีบ้าหมด
อ่ะ
มีป่ะ
เหลือสองลูกอ่ะ
เอาบอกลูกค้าหมดไปหมดแล้ว มีเหรอ
มาวันมาสามลูกสามลูกนี่สวยมากพี่ดูดิ
อุ้ยน่ารัก
ไม่แขวน
ลูกค้าสวยมากเลยนะ ไหมพรมญี่ปุ่นน่ะ
โยน
ไหมพรมแขนสั้นนะคะรุ่นนี้นะลูกค้า
มาเลยไม่ผิดหวังครับผมไม่ผิดหวังเลย
อยากให้ดูทรง ไม่ผิดหวังจริงใครชอบยิ่งใครชอบใส่เดี่ยวออกมาเลย
ลูกค้าเห็นปั๊บติดใจเลย
มาเลยมาเลย โสภาโยน
นี่นี่ไง
โยนของพี่ไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาคัดใหม่นะ
เดี๋ยวมาคอย ไม่มีครับ
เดี๋ยวมาคอยเดี๋ยวมาคัดใหม่พี่จ๋าหนูไวนิดนึงนะถ้าลูกค้าไม่เอาหรือเอากลับบ้านไปรีดละ
ก็เจรีประเด
ถ่ายรูปละ
ก็ต้องเลงมือ
อันนี้ใส่ยังไงอุ้ย ตะโมตะ หมีแม่ดู
มีทุกเม็ด
ผ่าข้างเออเก๋เนาะ
กระดุมทุกเม็ด
สภาพใหม่มากลูกค้า
เก๋ไหม ใหม่มากจริงๆ
ลองดูมือนะพี่จับมั่วซั่วไม่ได้นะ
เอาหลัง
กูละเสียวเสียว
ไปอ่ะพี่แปะยืนทำไม
จียูโอ้โหสวยมากอ่ะไป
อุตส่าห์รีบเนาะก็ยังใส่ แม่ดูดิ
เออสวย
ทรงเก๋มากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาไว้ชอบวัยรุ่นเขาชอบใส่อย่างเงี้ย เย็นเย็นดีไง
เออแขนสั้นนะคะใส่ทำไมวะแบบเนี้ยแล้วใส่เกาะอกข้างในเหรอ
อ้าว วัยรุ่นเขาก็เป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์ใช่ไหม
เป็นสไตล์เขา
ใส่แล้วตายเลย
น่ารักมากสี
จี ยู อีกแล้ว เออวันนี้ จี ยู เขามาพี่จ๋า จี ยู ออกดิ
อันนี้น่าจะ Uniqlo Uniqlo มั้งไม่ใช่ไม่ใช่ ที่อะไรไหม
มัวแต่ดูแบรนด์อยู่นะเดซี่อันนี้พี่เขาบอกว่าแบรนด์เหมือนกัน
ที่ เดซี่ นี่เดซี่ แฟนเร
เดรซี่เดรซี่ยังไงคะ
โอ้ยมาอีกแล้ว ทำไมมันสวยขนาดนี้วะ
เออลูกค้า เทโทค่ะทำไมอ่ะ
มาเลยใครชอบไฟเดียวมาเลยนี่เลย
โอ้ทำไมใส่แล้วเหี่ยวอย่างเงี้ย
สวย
ใส่ยังไงอ่ะพี่แป๊ะ
เอาแขวนได้เนี่ย สวยชอบชอบอ่ะผู้หญิงก็ชอบ
อุ้ย ใส่
อืมพี่ขายเสื้อผ้าไม่รู้เลยว่าผู้หญิงก็ชอบแบบไหน
โอ้ย อืม รีบให้หน่อยใส่อีกแล้ว โอ้ยมันเป็นอย่างนี้คุณเปรี้ยวเหรอ
สไตล์แบบนี้สไตล์แบบนี้สไตล์แบบนี้เขาชอบ
แม่ด่ากูแล้วเนี่ย
เข้าใจเนี่ย
เน่ลูกค้าเออ
มีตัวอย่าง
มา ไปไว้หน่อยเด้อ
โอ้ยสวยมากนะเนี่ย
รับค่ะ โอ้โห
รับล้น
อ่า
ขอบคุณค่ะ
รถแม่เขาสวยมาก
ส่งพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้
ไอ้เอาส่งลูกค้าไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยว
ส่งให้
อ่าส่งไป
เปิดใหม่
ลูกค้าไปเลย
เลยนะ
ลูกค้าจะได้รีบไปขาย
เดี๋ยวเปิดใหม่
อ่าเปิดไมค์ส่งไปเลยจ้า
เดี๋ยวเปิดใหม่ ของเราสวยเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วนี่เอาไปเถอะแม่ใจจะขาดแล้วเนี่ยหนูรีบแล้วเนี่ย
เนี่ยสวยมากดูดิ เก็บเลยไหมเก็บเลยไหม
ใช่ ไปผมเป็นพี่ทักแอดมินเลยนะแอดมินรีบเหมือนกันตอนเนี้ย
เก็บเลยไหม
Uniqlo
นี่สวยมาก
Uniqlo ค่ะลูกค้าห้าร้อยเยน
บอกพูดคำเดียวเลยลูกค้าเอาไปติดใจเลย
เออลูกค้าติดใจ
พรุ่งนี้มาใหม่
เท่าไหร่คะ
สองพันเก้าร้อยบาทจ้ะตัวรีวิวมีคนรับแล้ว
นี่
ตัวรีวิวสองพันเจ็ดมีคนเอาไปแล้วแม่บอกหนูบอกแล้วว่าอย่าดูช้า
ลูกค้าดูดิ นี่ลูกค้าติดใจนะดูดิ
เฮ้ยมันน่ารัก
เป็นสไตล์สวยมากมาอีกแล้วพี่ ตัวเมื่อกี้นี่แหละมันคนละสี
อะไร
นี่ ไหนนั่นน่ะนั่นนั่น
ไม่เหมือนคนละแบบเลยแต่เป็นแบบอย่างเงี้ย
แต่มันสวยมากนะ
แบบอย่างเงี้ยน่ารักนะแม่เนาะ
เป็นสไตล์
เออคือเดี๋ยวนี้เขาใส่แบบนี้กับชุดว่ายน้ำคู่กันด้วยนะ แบบลงทะเลพี่จ๋า
หายากนะพี่
เธอเอาเธอใส่ ใส่ไม่ได้แล้วพี่จ๋าน่ารัก
นี่นี่ก็สวยนะเนี่ย
โยนไปก่อนนะแขวนไม่ได้ละ หอมด้วยเหรอเออมาอีกแล้วฝ่ายพิสูจน์ฝ่ายพิสูจน์กลิ่นมาอีกแล้ว
หอมมันบางหอมหอม หอม
นี่อย่างนี้เห็นไหมใส่ทะเลได้
นี่ สวยมาก
เอาช่วยพี่กลางหน่อยเร็ว
เขากลางกลางอยู่พี่
เอิร์ธมาอีกแล้วแม่เอิร์ธ
กลางกลางอยู่ แต่มันเยอะไง
เยอะพี่เอ้ยอือหือ ฟอเซ็ตกับไหมพรมมันไหนเยอะกว่ากัน เองให้พี่เปิดไหมพรม
ขอเซ็กได้เลย
แม่ดูสิมันน่ารักตะมุตะมิไปหมดเลยอ่ะญี่ปุ่น
มาแควนหมดแล้วเหรอ
ดูสิ เห็นไหม
อ๋อ รถอะไรตกใจหมดเลย
พี่จ๋าน่ารักมากหนูไปไวแล้วนะไม่แขวนแล้วเด้อ
สวยมาก ไหนก็รีบงงเลยไม่ได้ดูแบรนด์เลย
รีบสิ
นี่จียู
เธอขึ้นรถเลยเด้อ บอสเตรียมถอยรถให้พี่เลยพี่ขึ้นพุ่งเลยพี่ไปแล้ว ใช่โอ้โหฝนตกรถติดเนาะ
รีบทุกวัน
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวก็คาเดบอ่ะ
รีบทุกวัน
<laughs> รีบทุกวัน
จริง
อันนี้อันนี้อะไร
ยังไงเจ้ายังไง
เหม็นว่าเปิดกระสอบกดดันตัวเอง
มาอีกแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้ว
กดดันจริง
เฮ้ยทำไมแนวนี้เยอะมาก
มันคนละลายโส มันเป็นทรงนี้แต่มันคนละลายกันเนอะแม่เนาะ เนี่ยตัวนี้มีลายเป็นลายที่นี่อย่างเงี้ยถ้าเอาไปตีฟูอ่ะพี่มันจะฟูอีกนะไอ้พวกลายแบบเปียเห็นไหมคะถ้าไปตีฟูมันจะฟูขึ้นมาอีกนะ
ต้องสาระไหนวะ สาระไปแล้วเหรอ ไม่มี
สีฟูสวยเลย
แล้วอีโสภาไม่ไม่แขวนให้พี่ด้วยนะ อะไรอ่ะ
เสื้อๆทั้งนั้นเลยไม่
ก็แขวนไม่ได้แล้วว่ะสวยๆทั้งนั้นเนี่ยเออน่ารัก
ไม่อันนี้อย่าลืมด้วย
อะ
อย่าลืมด้วยเนี่ย
เอามาคืน ซาร่านั่นแหละซาร่าจียูยูโคนะแม่นะวันนี้หนูขออนุญาตนิดนึงไปไวนิดนึงนะคะลูกค้าประมาณนี้น้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะน้องน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยใครขายงานสไตล์แบบนี้นะพี่เอาเลยนะคะ
สาระ แปะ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  โต
ไม่ผิดหวังกับไหมพรมแขนสั้นนะคะมีแขนกุดแขนสั้นใส่เดี่ยวมีหมดเลยสไตล์วัยรุ่นนะคะน้องเป็นป้ายนี้ป้ายวิวเนาะไหมพรมแขนสั้นเขียน S กับ S นะคะ
ลูกค้าเอาไปไม่
ก็คือแขนสั้นเนาะ
ไม่ผิดหวังครับ
เนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยลูกค้าแขนเดี่ยวแบบนี้
สวยมาก
แขนเดียวเลยสายเดี่ยวแบบนี้ออกหลายตัวเลยนะคะน่ารักมาก
ปลายนี่นะจ๊ะ อืมเป็นสไตล์สวยมากเป็นสไตล์
งานแบบนี้เออดูสิ
โชว์ลังโชว์อะไรมีหมด
ลูกค้าน่า รักคือมันใส่ไปแบบทะลงทะเลได้นะคะแล้วก็เป็นแขนแบบจ้ำๆอย่างนี้ก็มีหรือว่าทรงตัวใหญ่แบบนี้ก็มีลูกค้าค่ะ
เอวจำก็มีนี่เอวจำนี่เอวจำ
แนะนำให้เอาไหมพรมแขนสั้นแล้วคือโยนแบบ
ก็มี สวยมากดูดิ
ไม่ได้ใส่หุ่นอีกเยอะมากนะคะขออนุญาตไปไวนิดนึงอ่ะใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
นี่อ่ะ นี่สวยมากไอ้น้อง
ใครรับแจ้งได้เลยนะป้ายนี้นะป้ายวิวสี่สิบห้ากิโลเต็ม สองพันเก้าร้อยบาทขอบคุณค่ะ
นี่ก็สวย นี่ก็สวยดูดิ
ยังไงคะ
มันกระดิ่งเลย
ไปแล้วไปแล้วรีบมาก